จากจังหวัดขอนแก่นไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาร่วมกับกองทัพภาคที่สองจัดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสองเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่ลานอเนกประสงค์บ้านหนองโคบานเหนือหมู่สิบสามตำบลบึงพะไลอำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา โดยสวยโดยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้จัดตั้งโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกรอบแนวคิดการพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ำกิจกรรมขุดลอกหนองน้ำเดิมเป็นกิจกรรมหลักพร้อมดำเนินการโดยบ่ต้องรอการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งแบ่งเป็นสามขั้นครับก็คือขั้นที่หนึ่งขั้นเตรียมการครับขั้นที่สองขั้นการดำเนินกิจกรรมและก็ขั้นที่สามขั้นการติดตามความสำเร็จและก็สรุปผลของโครงการครับ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้กำหนดกิจกรรมขุดลอกหนองน้ำเดิม บริเวณสระน้ำสาธารณประโยชน์ ระหว่างบ้านหนองโคบานหมู่ที่หก แล้วกับบ้านหนองโคบานเหนือหมู่ที่สิบสาม ตำบลบึงพะไลอำเภอแก่งสนามนางจำนวนสองสระน้ำกันค่ะ ดำเนินการในวันที่สาม แล้วก็วันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกหกกิจกรรม ก็คือกิจกรรมมอบไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุและก็ผู้พิการ แล้วผู้ที่มีความต้องการนะคะ กิจกรรมมอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวกลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ กิจกรรมทำความสะอาดวัดสำราญนะคะ กิจกรรมทำความสะอาดโรงเรียนบ้านหนองโคบาน กิจกรรมการแสดงดนตรีค่ะ โดยหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สองหนึ่งค่ะ แล้วก็กิจกรรมการแสดงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยชุดขุนศึกจากกองพลทหารราบที่สามนะคะ การดำเนินโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งในเทื่อนี้ค่ะ ก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็บูรณาการร่วมนะคะ ระหว่างศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอแก่งสนามนางค่ะ กองทัพภาคที่สอง ภาคส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน ร่วมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ มูลนิธิจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ แล้วกับพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ในโอกาสนี้พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มอบถุงยังชีพและก็ผ้าห่มจำนวน เจ็ด คน และก็ไม้เฒ่าจำนวน สามสิบสอง คนครับ แล้วก็เยี่ยมบ้านพักอาศัยของผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สาม คน เยี่ยมการดำเนินกิจกรรมขุดลอกหนองน้ำ ตำบลบึงพะไล อำเภอแก่งสนามนาง เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐนะครับ ภาคเอกชนและก็ประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และสร้างความปรองดองสมานฉันท์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ